นะครับก็สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับเนาะทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับก็ยินดีต้อนรับเนอะเนาะนะครับก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกกับคลิปการคลิปหนวดแนวทางสถิตินะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับ3ตัวบนเนาะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคลิปหนวดนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคำนวณแนวทางสถิตินะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับ3ตัวบนนะครับเนาะ มาดูสูตรในการคิดคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ สูตรนะครับ หลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยล่างบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก2บวก1บวก2บวก2แล้วก็บวก2นะครับ1บวกกัน2ครั้งได้2 2บวก4ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2ได้10 10บวก1เป็น11บวก2เป็น13บวก2เป็น15บวก2เป็น17นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก507 2ตัวล่างออก80นะครับ หลัก10หน่วย3ตัวบนนะครับคือ507นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ0 5 7นะครับมาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม5บวกกัน2ครั้งเป็น10 10บวก2เป็น12บวก1เป็น13บวก2เป็น15บวก2เป็น17บวก2เป็น19นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก5 9 2 2ตัวล่างออก5 5 3ตัวบนนะครับคือ5 9 2นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ2 5 9นะครับมาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม5บวกกัน2ครั้งเป็น10 10บวก9เป็น19 19บวก5เป็น24 24บวก2เป็น26 26บวก1เป็น27บวก2เป็น29บวก2เป็น31บวก2เป็น33นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเนาะงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก7 6 9 2ตัวล่างออก1 6นะครับเนาะ3ตัวบนนะครับคือ7 6 9นะครับสูตรเราคิดคำนวณนะครับ6 7 9นะครับมาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม ก็ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับเนาะ ทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับเนาะที่เข้ามาทำการรับชมนะครับ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับ7บวกกัน2ครั้ง14 6บวก6เป็น12 12บวกกับ14เป็น26 26บวก2เป็น28บวก1เป็น29บวก2เป็น31บวก2เป็น33บวก2เป็น35นะครับเนาะโอเคนะครับเราก็จะได้สถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับกันครบแล้วเนาะ นะครับก็เหมือนเดิมนะครับอาจารย์ก็จับให้เป็นแนวทางก็เหมือนเดิมนะครับก็จะได้8 9 1 8 9 3 8 9 5 8 1 3 8 1 5แล้วก็8 3 5 9 1 3 9 1 5 9 3 5แล้วก็1 3 5นะครับเนาะ สถิติ ฮานอย เด่น3ตัวบน วันที่ 14-1-2564 นะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมเนาะคลิปการคิดคำนวณในวันนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนอกคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ